ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์กำพลรุจิวิทย์คณบดีคณะศาสตร์เวชศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะศาสตร์เวชศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรตามวิรนามต่อไปนี้สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์เวชศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมลำดับหนึ่งนางสาวจิตติศักดิ์สันติสุข นายกมลพลตลีปานทองนายบดินทร์ฝ้ายบุตรานางสาวพิจุราจนมาชูวงศ์นางสาววรินทร์เจือคำนางสาวปิยธิดารัตนโกมลนางสาวธรกัญญาพงทองนางสาววริษาศรีชัยนายจิรภาสนาอุทัยนายจติติกุลทรเทียวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวพรธิดาคบพลชัยนางสาวจันทการวงศ์พิสุทธิ์นางสาวธนการเนตรตัวกุณีนางสาวกนมาศไตรรักษานางสาวพระกวันวลังศรีนายจิติพงษ์ชวนบุญนางสาวสุปนิชศรีทองนางสาวสุพลเต็มเปี่ยมนางสาวนนทพันธ์ดูไลนางสาวตลีลักษณ์มูลคำนายชวินจิระเดชตลีกุลนางสาวตุลีพรตลีภาพวิทยาศาสตร์บัณฑิตนางสาวจุลีพรสืบสายขัดนางสาวสุภาพรจันทวงศ์นางสาวอัมนาบุญจวบนางสาววรยาบุญชัยตลีพงศ์นางสาวสุพรรัตนนนสามารถนางสาวรัชนีคูดิตาเลิศนางสาวโสภารัตนเดชนางสาวเมธาเลิศมาลินีนางสาวเนรัญชลาวงศรีแก้วนางสาวธนัญญาวรนุชนางสาวทิติยาตายชัยกลนางสาวชนทิยาภูชมพูจันทร์นางสาวสุภลักษณ์ดาทองนายธีรวุฒิพงษ์ประยูนนางสาวปริตาเอมมาโนชนางสาววราพรเลิศวิไลนางสาวสุจิตตาอายากุลนางสาวนายธีรวุฒิบรรดุใดนายปริตาเอมมาโนชนางสาววรรณพรเลิศวิไลนางสาวสุจิตตาชัยยากุลนางสาวอังคณาจิลพานุรักษ์นางสาวจิรรัตน์ปิยะปิวุฒินางสาววรวรรณเกาลำนายวรรณสุดล่านายวัฒนาที่อิ่มนางสาวกันดราไทยล่านางสาวนิดาดวงววันนางสาววิญญารัตน์มหาวงศ์นางสาวทุติตาตากดำรงกุลนางสาวดำรักวิมานศักดิ์นางสาววดาวันนุชิตภาพนางสาวกนงวันจันเอี่ยมนางสาวนัชชาชัยรินนางสาวอนุตมนชัยเสริฐนางสาวจนยาตุลพัฒลานนท์นางสาวสาวิมลเทพสมบูรณ์นายเจษฎาชัยวัฒนาลิกิจนายเกษมศักดิ์ชวนะพานิชนายกิตราชวนกิจนางสาวพนราพุทธนนท์นางเจตราชวนกิจนายเกษมศักดิ์ชวนะพานิชนางสาวพิษยาวิทวุฒินางสาวชนนิตานวลจริกุลนายอรวรรณนิตาธรรมนางสาวนายอนุรักษ์นามตุ่นนางสาวนิพานมโนไวพาชัยนางสาวดุดานนท์คำรับนางสาวพัชรินปานทัพนางสาววรัญญาบัวดอกนางสาววัฒาสุนทรนนท์นางสาววดาวันหลวงอ่อนนายพนุวัฒน์สังดีนายชนวัฒน์วุฒิชัยนางสาวพัทิชาลาปัญญาฐานนางสาวพัชรพรนันมีนอกนางสาวพัทิราปัญญาสารนางสาวจุฑารัตน์แสงสุวรรณนางสาวนฤมลโพพันชูนางสาวกมลชนกบุญอินนางสาวสุภัทราสิงแก้วนางสาวเบญจมาศเจ้าป่านางสาวอภิญญาเดินจันทึกนางสาวทิพวิภางามพิเชษพงศ์นางสาวตติประภาเจริญศิลป์นางสาววิภาวันอาจันสร้างนางสาวสัตวิมลบุญฤทธิ์นายเกียรติยศเรืองคำจันยานายรุดิเทพบรรใจปานนางสาวปานิยาผิวพันธ์นางสาววรังคณาจิรบรรจงนางสาวพัฒวรรณวีระบรรจงนางสาวกัญญานันท์ปิยสุพันธ์ สาขาวิชากายภาพบำบัดวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวพันธิพาใจทหารนายกิติพงศ์วัฒนยูทวีวัฒน์นางสาวจุฑามาศทองมาลัยนายธวัชชัยด่านวังขวานางสาววรยาปันศรีนางสาววรพรตั้งกิติคุณนางสาวออนปียาเติมวานิชวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนายชาตรีผู้น้ำเย็นนางสาวธนพรชันวิวัฒน์นางสาวธนชิดาใจนิดนางสาวทิติยาเหล่าชัยพฤกษ์นางสาวสุวิมลวีระเผ่านางสาวพรพิษแซ่ลีนางสาวจุลพรตันติสลิกุลนางสาวนัชชาอนันตโชตินางสาวสุภาวีโหกุลนางสาวสุธาวีตาภักดีนางสาวปิยศิริงามเสงี่ยมนายชวินเลิศเมธาพรนางสาวธนาพรเสริมพืชนางสาวธนพรคำวันนางสาวรัชยาสุภลักษณ์นางสาววราพรเรืองศรีนางสาวกมลจันประสบนายชมพิจิตจันสุขวิทยาศาสตร์บัณฑิตนางสาวสุภัตตาพุทธิสารนางสาวจตุสิทธิ์อุจินตระกูลนางสาวสุกัญญาธรรมวาจานางสาวฉัตรรองเรืองทองนางสาวฤทัยล่มโพดาทองนายวลิตดาวงพงษ์มงคลศิลป์นางสาวกัญญนาคนพึ่งนางสาวสุวลีสิริวิไลนางสาวธัญชาชัยเทพนางสาวสิริวิภามามากนางสาวสิริมาพงพ้นนายทิติพลจันทร์ปานิชรักษ์นางสาวธนพรจันทร์ขึ้นจานางสาวทิติจาวัฒนโภคากุลนางสาวปวิสาเงาศรีนายชวลิตสิริไพบุญทรัพย์นางสาวกวิตาจันรังศรีชนนางสาวมัญชลีธนไพวันนางสาวธรัญญาพรสุวรรณวงศ์นางสาวนยิสางามแข็งนางสาวนุไฮนีจางเงาะนางสาวธนนกพงษานนท์นางสาวกมลชนกสุขสารนายชนนจิลาวรานนท์นางสาวสดีวิมลโสภาวัฒน์นางสาวจริรัศมีรัตนานุภาพนายสุชาติองค์อาจนางสาวกมลคำสะสมนางสาวจงชนกชมจินดานางสาวจุฑาลักษณ์ชมจินดานางสาวศรีพัชรินเอี่ยมล่านางสาวสุภาพันธ์โคจเพชรนางสาวปัญจติพรตมาพิพัฒน์นายสันตพลแสงทองนางสาวแพรวพันธ์แซ่หลีนางสาวรัตยาแสนสุขนางสาวอรณัฐสุขโขนางสาวปิ่นมณีชำนินกิจนางสาวประภาพรชัยยานุภาพรุ่งเรืองนางสาวอรัญญาปักษานายนารันปัญญาศักดิ์นางสาวนราพรคิ้วองอาจสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวพิมลพันธ์หมั่นกิจนายสุภมัตใจทรัพย์นายวรวุฒิโตชื่นวิทยาศาสตร์บัณฑิตนางสาวนติยาพึ่งถนอมนายพลโสพงษ์แสวงทรัพย์นางสาวนายอาภาพรบุญหนักนายประพลโตกูนายเอกสิทธิ์โตกูลนายวิรุธสมนตภานายธิติชัยณบางช้างนายวีรพัฒน์ใจวรพัฒน์นายวิรุธโอตวันประภานายธิติชัยณบางช้างนายตุภพศรีตะวันและนางสาววสมนจิตประพลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม